ต้นสังกัดแจ้งไวท์-ม่อน-ซิง-แจนพลอยชมพูหายป่วยโควิดแล้วไม่ต้องกักตัว GMMTV ต้นสังกัดแจ้งข่าว4นักแสดงในสังกัดไวท์ณวัชร์ ม่อนธนัชชัย ซิงหฤษฎ์และแจนพลอยชมพูผลตรวจร่างกายยืนยันหายป่วยโควิด -19 และแพทย์อนุญาตให้เดินทางกลับบ้านได้แล้วโดยไม่ต้องกักตัว โดยมีเนื้อหาระบุว่าประกาศแจ้งผลการรักษาโควิด -19 ของไวท์ณวัชร์ ม่อนธนัชชัย ซิงหฤษฎ์และแจนพลอยชมพู GMMTV ขอแจ้งให้ทราบว่าจากกรณีที่ไวท์ณวัชร์พุ่มโพงาม ม่อนธนัชชัยวิจิตรวงศ์ทอง ซิงหฤษฎ์ชีวการุณและแจนพลอยชมพูสุภทรัพย์นักแสดงในสังกัด GMMTV ได้ตรวจพบเชื้อโควิด -19 และได้เข้ารับการรักษาในโฮสพิทอลแล้วนั้น ล่าสุดทางทีมแพทย์ได้แจ้งผลการรักษาของไวท์ ม่อน ซิงและแจนว่าขณะนี้ผลตรวจร่างกายปกติดีทุกอย่างเชื้อโควิด -19 ในร่างกายไม่สามารถแพร่เชื้อได้แล้วและอนุญาตให้ทั้งหมดเดินทางกลับบ้านได้แล้ววันนี้คือวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมาโดยไม่ต้องกักตัวเนื่องจากเชื้อตายแล้ว GMMTV ขอบคุณทุกกำลังใจและความห่วงใยของทุกคนท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับทุกคนที่หายป่วยโควิดแล้วค่ะ